พี่เมย์พี่ พี่มายุรชัดใช่ไหมครับ ถ้ามีทองควรขายหรือเก็บครับ อ๋อ ระยะยาวมันขึ้นไปอีกแน่นอนครับพี่ ระยะยาวมันขึ้นไปอีกแน่นอน ถ้าเราไม่ได้รีบนะครับ ถ้าเราแบบว่าไม่ได้เก็งกำไรอะนะ ถ้าแบบจะซื้อเก็บอะ ถือไปเลยครับ ยังไม่ต้องรีบขายหรอกครับ เพราะว่าถ้าพี่ขายทองไปใช่ป่ะ แล้วพี่จะซื้ออีกอะมันต้นทุนพี่ก็เพิ่มขึ้นอีกอยู่ดีนะครับ ถือไปเลยนะครับ ยังไงทองก็ขึ้น ยิ่งถ้าแบบว่าทั้งโลกมีสงครามมีอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตอนนี้มันก็มีการแย่งอยู่นะ เพราะว่ามันเหมือนจะมีสกุลเงินใหม่ที่มาตีดอลลาร์อยู่นะครับ สกุลบริตหรืออะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ คือตามข่าวมาเป็นปีปีที่แล้วอ่ะ เพราะพวกมหาอำนาจที่เป็นคอมมิวนิสต์อ่ะเขาจะรวมตัวกันห้าประเทศนะครับ รวมเป็นอะไร บี อาร์ อะไรเป็นเงินบริตอ่ะ มีพวกอ่า อะไรวะ อินเดีย จีน แล้วก็ พวกหัวรุนแรงอะไรนะ มีรัสเซีย มี นั่นแหละประมาณสี่ห้าประเทศอ่ะเขาจะรวมเป็นเป็นสกุลใหม่เพื่อจะคือห้าประเทศที่รวมกันแล้วอ่ะ มันมันมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าสหรัฐมันใหญ่กว่าดอลลาร์ มันแบบจะเอามาตีอ่ะเพราะนั้นเนี่ยความมั่นคงของแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละสกุลเงินเนี่ยหรือว่ากองทุนแต่ละธนาคารโลกอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องมีมีทองคำไว้เพื่อเพื่อเป็นการอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพื่อเป็นหลักฐานความมั่นคงอ่ะผมใช้คำพูดยังไงเดียมันเป็นความชัวร์เออนะครับคือถ้าถ้าประเทศไหนที่กองทุนไหนที่มีทองคำเยอะๆหรืออะไรเงี้ยมันเป็นความมั่นคงอ่ะเออประมาณเนี้ย แล้วมันมีผลต่อการพิมพ์ธนบัตรด้วยมั้งในการเก็บทองไม่แน่ใจนะอันนี้ลึกๆเลยผมผมไม่แน่ใจให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ เออเงินบริกใช่ไหมพี่แจ็คเออเงินบริก อ่าราคาไหลมาแล้ว ไอ ดี เอ็ม ของเราอ่ะผมไม่ต้องถามแล้วเนอะมันคือจุดนี้แหละนะครับจุดสวิงล่าสุดที่ส่งขึ้นไปนะครับตรงนี้หลายๆคนจะพลาดว่าเป็นบอสนะครับตรงนี้คือจุดที่เราจะพลาดกันนะครับเพราะนั้น ไอ ดี เอ็ม จึงสำคัญนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นนะครับทีนี้เกิดประเด็นตรงที่ว่าเห็นไหมหน้างานมันจะมีอะไรที่หรรษาไปเรื่อยๆถ้าเราไม่มีความรู้หรือเราเทรดท่าเดิมซ้ำๆบางทีเราเทรดท่าที่เราเคยได้บางทีมันก็ไม่ได้รู้อะไรมากเกินกว่านั้นมันก็ทำให้เราพลาดได้อันนี้เราเคลียร์ละสรุปว่าเราได้ตรงนี้เป็น swing high แล้วนะ พอเราได้เป็น swing high ใช่ป่ะตรงนี้มีโอกาสที่จะเนี่ยเหมือนจะ sweep ขึ้นไปเลยก็ได้แต่ว่าจะ sweep จริงหรือไม่จริงก็อีกเรื่องนึงนะทีนี้เนี่ยจุดลงมาเนี่ยต่ำจาก ไอ ดี เอ็ม เนี่ยมันเกิด เกิดที่จะเขาเรียกว่าอะไรเกิดโซนต่างๆเนี่ยทำให้เรา buy ได้ทุกจุดเลยนะครับเนี่ยโซนนี้ก็ buy ได้โซนล่างก็ buy ได้ทีนี้เนี่ยโซนเนี่ยที่ผมบอกว่า มันดูเหมือนเป็น liquidity เหมือนกันนะครับดูเหมือนเป็น liquidity เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นโดยที่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราเข้าเทรดอ่ะมันเลยทำให้เราเสียโดยไม่มีเหตุผลเพราะเนี่ยผมกำลังพาดูตามสถานการณ์จริงณปัจจุบันให้เห็นเห็นไหมว่าเออมันมีโลกของโครงสร้างหรือว่า ความอันตรายที่เราอยู่เนี่ยที่เราไม่มีความรู้แล้วเรามาเสี่ยงเนี่ยเออเราไม่เคยรู้เลยนะว่ามันมีเขี้ยวเล็บหรือว่า อะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรขนาดนี้นะครับเพราะเราหวังแค่เข้ามากด buy กด sell แล้วเราจะเอากำไร เอาไปใช้ชีวิต ไปใช้หนี้ใช้สินหรือโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะโฟกัสแค่ส่วนนั้นใช่ไหมแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราอยู่ในในดงดอกไม้หรือว่าใน ในบ่อจระเข้ เออเป็นหลักประกันอะไรประมาณนั้นแหละพี่เบนซ์เนาะ ผมก็ไม่ไม่ชัวร์เรื่องข้อมูลนะพูดไปอาจจะผิดก็ได้นะพี่ แต่ว่าใจความสำคัญก็คือว่าจะให้พี่พี่ เอ่อมายุระฉัตรใช่ไหมครับคือเก็บไปเถอะเนาะเก็บไปเถอะถ้ามีทองอยู่เก็บไปเถอะพี่ ผมยังเชื่อในดอลลาร์นะครับผมยังมองว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ในเศรษฐกิจโลกอยู่อืมผมก็ยังเชื่อนะครับ ถ้ามันอันนั้นได้จริงมันคงอันนั้นแล้วเพราะว่ามันมีข่าวมาเป็นหลักปีอยู่เหมือนกันนะ นานอยู่เหมือนกันนะ ได้ครับพี่มีพี่ที่ทักมาบ้านเขียวแล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยพี่ทูใช่ไหมครับได้ครับรับทราบนะครับเดี๋ยวผมจะเนี่ย ผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมกะว่าถ้าลงไลฟ์ผมจะไปทำกลุ่มละแล้วเดี๋ยวผมจะเชิญพี่ที่สมัครเข้ามาแล้วเข้ากลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกัน ในกลุ่มปิด อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่ไว้สนทนาไว้คุยไว้สอบถามอะไรเงี้ยนะครับอีกหนึ่งกลุ่มนะครับอยู่ด้วยกันหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับเจอหน้างานสงสัยอะไรถามได้เลยหรือว่าจะลองมาถามหน้าไลฟ์สดอย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ด้วยกันไปเลยหนึ่งเดือนนะครับสอนแล้วก็ไม่ทิ้งนะครับ พี่แจ็คบอกว่าถ้าทองไม่ขายก็เอามาฝากไว้ที่ไว้ที่ผมได้นะผมเป็นมิตรนะครับมิตรจอจานนะมิตรจี้มิตรจี้ อ๋อพี่เขาก็ท้าใช่ไหมอืม ทรงนี้ติดสะพายด้านบนใช่ไหมครับอืม พักตัวนะตรงนี้มันมีมันมีแรง buy ก็จะดันขึ้นแรง sell ก็มีอยู่มันก็เลยสู้รบกันตอนเนี้ยตรงเนี้ยคือตอนเนี้ยนะครับตลาดมัน ตลาดมัน balance <laughs> นะครับตลาดมัน balance มันสมดุลระหว่างการซื้อการขายมันก็คือตลาด sideway นั่นแหละซื้อขายมันพอๆกันเห็นไหมครับเมื่อไหร่ที่มันไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งแสดงว่าแรง buy มันมากกว่าเมื่อไหร่ไปทิศทางใดแสดงว่าแรงแรง sell มันมากกว่านะครับนั่นแหละครับเพราะนั้นเนี่ยเราถึงสังเกตจากแรงที่มันเป็น imbalance imbalance มันแปลว่าไม่ balance นะครับตลาดมีแรง buy มากขึ้นมากกว่าอ่าไม่ใช่มากขึ้นมีแรง buy มากกว่าเห็นไหมว่าตรงนี้ก็พักตัวแป๊บหนึ่งจะขึ้นก็ถกตบลงเห็นไหมเนี่ยเราอ่านจากแรงแท่งเทียนได้ว่าเขาบอกเราอยู่ตลอดนี่เราอยู่กับความจริงในตลาดนะครับอ่ะมันพยายามจะขึ้นรอบหนึ่งแล้วถูกไหมเนี่ยเนี่ยท่าเดียวกันเลยเห็นไหมมันพยายามขึ้นแต่ว่ายังมีแรง sell อะตบกลับมาก็กลับมาอยู่ในฐานเห็นไหมจะอยู่ประมาณนี้แหละราคาสามสิบเก้าเนี่ยเออแบบยังไม่มี volume เข้าหรือว่าแบบ buy กับ sell ตีกันอยู่เพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วแรง sell เนี่ยสู้ไม่ไหวแรง buy เขาก็กลับมายืนได้เห็นไหมกลับมายืนได้แล้วก็ต่อเนื่องไปได้เห็นไหมพอขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งก็มามาติดอีกนะครับมาติดอีกเพราะว่ามันมี supply ช่วงนี้อยู่ด้วยใช่ไหมมันก็เลย supply มันก็เท่ากับว่ามีแรง sell มันไม่มีแรงรอคนขายอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าอ่าตามหลักของการเก็งกำไรก็คือซื้อถูกไปขายแพงถูกไหมครับตรงเนี้ยที่มีแท่งขึ้นมา สองสาม แท่งเนี้ยก็อาจจะมาทำกำไรแถวๆนี้แล้วก็ได้เพราะนั้นเนี่ยแรง buy ก็เลยน้อยลง เออพอพอน้อยลงหน่อยมันก็เกิดการพักตัวแล้วใช่ป่ะถ้าแรง buy มันมากกว่าจริงๆมันก็จะทะลุไปไปตลอดนะอันนี้คือหลักการของของความเป็นจริงนะข้อเท็จจริงในเรื่องของสะท้อนออกมาให้เห็นในแท่งเทียนเนี่ยครับ เนี่ยมาเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าถ้า buy กับ sell ฝั่งไหนมันมีแรงมากกว่ากันมันจะส่งผลออกมาในหน้ากราฟที่เราเห็นนี่แหละนะครับ สี่สามยัง sell ได้ไหม แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เทคนิคเลยนะครับ แต่ว่าผมผมไม่ได้บอกให้ sell นะผมให้รอ buy เราอาจจะคนละเทคนิคก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะรอให้ผมแบบว่าบอกพูดให้มั่นใจใช่ไหมผมว่าผมไม่เชียร์นะครับมันมันอาจจะแบบว่าลงมาก็ได้นะแต่อาจจะทำให้พี่ตกรถก็ได้ผมเลยรู้สึกว่าไม่ไม่อยากไปแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากส่งพูดไม่ถูกนั่นแหละมันไม่ใช่เทคนิคผมอะ พูดง่ายๆก็เลยพูดไม่ถูกนะครับ แต่ว่าบางคนจะมองเป็นแนวต้านนะครับมองเป็นแนวต้านแล้วก็เออจะ sell อย่างเงี้ยก็ไม่ผิดเราต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าเรา sell เพราะอะไรถูกป่ะแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราถามว่าเรา sell ได้ไหม buy ได้ไหมอย่างเงี้ยถ้ามันเข้าไปเอ่อเข้าไปแล้วได้กำไรใช่ไหมเราจะไปทำซ้ำได้ไหมล่ะ อ่ะตอบตัวเองอ่ะเราจะไปทำซ้ำได้ไหมล่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเราเข้าเพราะอะไรเราถามเขาอย่างเงี้ย อันนี้ด้วยด้วยความจริงใจนะครับพี่ๆ อ่ะเคลียร์ลงมาแล้วนะเคลียร์ลงมาแล้วเนาะ โอ้โค้ชฝนนะโค้ชฝนนะโค้ชฝนเข้ามาแล้วนะ <laughs> เออโค้ชฝนเบอร์มงคลนะครับใครสนใจเบอร์มงคลก็ทักโค้ชฝนได้เลย <laughs> ใช่ใช่มหาอำนาจก็ยังซื้อทองเข้าคลังใช่เพราะว่ามันเป็นหลักประกันอย่างที่บอกแหละ อ๋อพี่ต้นบอกว่านึกว่าให้ให้ sell ใช่ไหมไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเรารอ buy ราคามันไหลแล้วเห็นไหมเห็นไหมพอมันพักตัวสักแป๊บนึงเนี่ยมันมีแรง sell เข้ามามากกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าถ้าเข้ามาโซน buy โซนเนี่ยโซน buy โซนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่บอกไว้แล้วว่ามันเหมือนจะเป็นเอ่อ liquidity อาจจะมีถ้าสมมติว่าโซนเนี้ยนะครับขึ้นไปได้ก็คือก็คือขึ้นแต่ถ้ามันลงมาแล้วมีการถอนเข็มกลับเนี่ยอันเนี้ยเข้าได้เลยเพราะว่ามีการเคลียร์ เอส แอล เราจะมองว่าเป็นแนวรับแล้วเคลียร์ เอส แอล ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่มี confirm ใดๆลงมาโซนล่างเราก็รอจับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีไม่ไม่ได้เป็นโซนที่เป็น ไอ ดี เอ็ม แล้ว get ใช่ไหม ไม่เป็นโซนที่เป็น ไอ ดี เอ็ม แล้วนะครับมีการเคลียร์ ไอ ดี เอ็ม มาแล้วแล้วเคลียร์ คน buy ตรงนี้อีกนะครับตรงนี้จุดเกิดเหตุยังมีอยู่อย่าลืมนะมันบอกเราทนโทษอยู่แล้วนะครับ เออนะครับแต่ว่าเราอย่าไปอัสอย่าไปตัดสินปล่อยให้กราฟมันเดินทางของมันแล้วเราก็เข้าตามเทคนิคของเรา confirm buy ก็กด buy นะครับเก็บเงินเข้าพอร์ตสบายๆตีพุงนะครับใครได้ยอดไปแล้วก็อย่าเข้านะตีมือหักนะ <laughs> ใครได้เป้าไปแล้วนี่อย่าเข้านะตีมือหักนะถ้าอยากจะเทรดก็ไปหาแบบพอร์ตคันมือมาสักพอร์ตนึงนะครับเออเป็นพอร์ตแบบสายซิ่งเอ่อค่ากับข้าวหรืออะไรเห็นไหมเนี่ยไม่มี confirm เห็นไหมชัดแน่ทุกคน พอไม่มี confirm เห็นไหมไม่เสียตังค์แล้วเห็นไหม เออไม่เสียตังค์แล้วเห็นไหม นะนะครับเห็นไหมบอกว่าไม่มีตกรถหรอกครับถ้าเรารอเข้าตรงนี้แต่ว่าเราอย่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะเห็นว่าเฮ้ยโค้ชพูดบอกว่ารอข้างล่างกูเล่นเต็มที่อะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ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 ทำไมถอนเข็มไม่จะเข้าที่ผมพูดหรือเปล่านี่มันกลับไปปิดในโซนนะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะ ดูลูกเล่นเขาเห็นไหมถ้าใครรอ buy เป็นไงครับกระเด็นถูกไหมกระเด็นแล้วทีนี้รอดูก่อนว่าเขาจะ confirm มีแรง buy กลับไปไหมถ้ามีแบบแท่งขาวแบบใหญ่ๆอ่ะเราสามารถตามได้เออ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม แต่ถ้าไม่มี confirm เราไม่ buy นะเราเล่นตามเทคนิคของเรานะครับเล่นตามเทคนิคของเรา รอก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับนะครับ แรงเทขายเยอะอยู่เมื่อกี้เราไปดู เอ็ม ห้า เนี่ยมันมีแบบ ก่อนหน้านี้เนาะมีแรงทุบแรงทุบใช่ไหมแล้วก็ชนะไปได้แสดงว่าแรงทุบตรงนี้เริ่มน้อยลงเพราะราคากลับไปยืนขึ้นได้แต่ว่าก็มีแรงมีแรง sell ล่าสุดกลับเข้ามานะครับ อ่ะลุ้นกันเนาะลุ้นกันไปทางไหนก็ไปทางนั้นฉันไปด้วยแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเนี้ยถ้ามันเป็นขาวไปอะเอาจริงนะมันก็ขี้เหร่ <laughs> แท่งมันไม่สวยเลยอะแท่งลงแท่งแดงมันใหญ่อะ รอให้เขาทำการแสดงนิดนึงนะทุกคนใจเย็น ขอบคุณพี่ปุ๊พี่กบพี่บีเคนะครับ ของขวัญนะครับพี่อาร์ต มารับผมหน่อยรอตรงไหนครับพี่ต่อรอตรงไหน เออพี่ เอส พี ที รอ confirm อ่าเนี่ย มันยังมีแรงเซงแรง sell แรง buy ยังไม่ค่อยมีนะครับสังเกตจากแรงแท่งเทียนทำท่าจะขึ้นใช่ไหมแล้วก็ถูกปฏิเสธกลับมาเห็นไหมครับไม่ต้องไปดู indicator อะไรเราดูความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ รอขึ้นรถรอขึ้นรถโอเคขอบคุณใจรัวๆด้วยครับโอ้โหวันนี้ยืนพื้นสามร้อยคนขอบคุณพี่ๆที่เข้ามานะกดติดตามไว้หน่อยนะช่องแท่งเทียนเศรษฐีนะครับรู้จากผมไม่มีขาดทุนนะครับไม่ใช่ขาดทุนแบบ เอส แอล นะแบบขาดทุนความรู้เข้ามารู้จักกันไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนนะครับจะได้ความรู้กลับไปได้ความรู้เนี่ยมันได้มันมีค่ามากกว่าได้ ที พี ในหน้าไลฟ์อีกนะครับเพราะเราสามารถจะไปทำซ้ำได้ไงเพราะเรามีความรู้แล้วเนี่ยขาเราจะมั่นคง นะครับเดินด้วยขาตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งใครเลยนะครับอ่ะอ่ะดูนะดูต่อไปแต่ว่าแท่งเทียนไม่สวยนะพี่ๆนะ พี่สโนพี่ฟ้าใสขอบคุณครับขอบคุณครับ เยอะขึ้นทุกวันอ่า บายเลยไหมครับถอดไส้แน่แน่เห็นไหมเห็นไหมคันมือคันมือเห็นไหมครับ ได้ sell มาสี่สองครับกันหน้าทุนไว้แล้วครับจะลงเรื่อยๆไหมครับก็รอลุ้นครับว่าจะลงมาถ้าสมมติว่าเขา CHoCH เนี่ยสมมติว่าลงมาได้เลยเป็น CHoCH ใน เอ็ม หนึ่ง อ่ะพี่ถือไปได้เลย เออ มันมีแบบอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดไม่ถูกภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออมันคาบลูกคาบดอกมันอะไรวะ <laughs> แบบเออแบบ ถ้ามันไม่ชัดเจนเนี่ยจะเป็น engulfing ให้แบบชัดๆเลยหรือถอนเข็มชัดๆเลยก็ได้มันเป็นแบบคลุมเครือเออแบบเนี่ยปิดข่าวแล้วนะครับใครอยากเสี่ยงแต่ว่าถ้าเราเข้าตรงเนี้ย พี เอ อ่ะ อืมมันไม่เกรด A อ่ะพูดง่ายพูดแบบว่าเข้าใจง่ายว่าเอถ้าเราเข้า เอส แอล อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเราเข้าตอนนี้เลย เอส แอล ต้องเผื่อลงมาไส้ข้างล่างหน่อยก็แล้วกันนะครับ ใครอยากเข้าเอาสำหรับคนกันมือนะใครอยากเข้าผมว่าผมผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับว่าบริหารเงินทุนให้ดีนะครับเก็บหนึ่งต่อหนึ่งก่อน เก็บหนึ่งต่อหนึ่งก่อนเพราะว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผมดูแล้วว่ามันอยู่ก่อน supply ฝั่งตรงข้ามมันคือ supply ด้านนี้นะครับ มัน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 มีโอกาสที่จะไปถึงก่อนที่จะผลักดันลงอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เข้าใจความอึดอัดไหมมันมันเป็นเป็นแท่งแบบมันเป็นแท่งภายในอยู่แท่งเนี้ย คือถ้ามันจะ confirm ว่ามันไม่มีแรง sell จริงมันต้องใหญ่ทะลุ เทียบเท่ากับแรงนี้มันเป็นเหมือน inside bar อยู่มันเป็นคลื่นภายในมันอาจจะเป็นการพักตัว มันอาจจะเป็นเป็นการพักตัวอยู่ภายไส้นี้ก็ได้อะนึกออกปะมันยังอยู่ภายในแท่งนี้อ่ะ อืมมันเหมือนเป็นการ sideway ก็ได้เพราะนั้นผมเลยบอกว่ามันมันหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะบริหารมาให้ดีนะครับขาดทุนก็ให้รู้ว่าเราขาดทุนเพราะอะไรนะครับตอบตัวเองให้ได้ เราจะไม่หัวร้อนเพราะเรารู้เหตุผล อ่ะโอเคเอ้ยไม้นี่มันรู้แล้วว่าเสี่ยงยังไงใช่ไหมเราจะไม่หัวร้อนตามคืนแล้วเดี๋ยวเราไปรอโซนใหม่เล่นเป็นแผนๆไป ทุกคน get เนาะ get เนาะนะครับผมพยายามที่จะอ่าช่วยอยู่ว่า บางคนเข้าใจว่าอยากเข้านะแต่ผมไม่ค่อยอยากสนับสนุนให้คันมือเท่าไหร่แต่ว่าไม้เนี่ยถามว่าเข้าได้ไหมก็นั่นแหละอย่างที่บอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน อืมอืมอืม อ๋อใช่พี่กฤษดาบอกว่ามันเสี่ยงแต่ เอส แอล คือสิ่งจำเป็นใช่ยังไงต้องมี เอส แอล นะครับพี่พี่อืม อ่ะพี่ปูไปแล้วเหรอครับอ่าไปแล้วเหรอครับพี่ได้ครับพี่ปู ตอนนี้เราเข้าไม้ไหนดีสุดครับ พี่วาย คำถามตอบยากเหมือนกันนะพี่เข้าไม้ไหนดีสุดนะครับ ถ้าถ้าถามว่าเข้าโซนไหนดีสุดใช่ไหม ผมว่าข้างล่างดีดีดีกว่าโซนนี้ เข้าใจความหมายไหมครับโซนเนี้ยมันเป็นโซนที่เป็น swing low เลยไงมันสวยนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดกำเนิดของแรงที่ผลักขึ้นไปนะครับชนะ high high แรกเนี่ย high เดิมเนี่ยดูเลยเหมือนพยายามจะขึ้นแต่ก็ เหมือนเหมือนมีแรง sell ที่เหลืออยู่เพราะว่าแท่งนี้ทั้งแท่งมันเป็นแรง sell อยู่นะครับ ต้องลุ้นเท่านั้นบริหารกดหลอดน้อยๆหน่อยนะ พี่นิวบอกว่าแท่งแรงแท่งแดงลงแบบพินคีเลยเนาะคือแบบมันก็มีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าเอ่อลงแรงเท่ากับขึ้นแรงเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นจากจุดนี้เลยหรือเปล่านี่แหละเนาะ หรืออาจจะมาตรง supply ที่ผมตีไว้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยผลักลงไปอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะนั้นผมถึงบอกว่า ที พี เนี่ยผมวัดดูแล้วหนึ่งต่อหนึ่งมันได้ตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถึง ที พี ได้นะครับนั่นแหละ เนี่ยดูดิมันพักตัวเห็นไหมมันไม่มีแรงชัดเจนถ้าสังเกตไหมว่าถ้าโซนมีแรงอ่ะ มันจะขึ้นแบบไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยไปเลยอย่างเงี้ย TikTok บอกว่าผมไม่ได้เคลื่อนไหวหน้าจอ โอเคอุ้ยพี่แม่หยามาแล้วยังไงเป็นไงพี่แม่หยาขาแชร์นะครับ <laughs> ขาแชร์นะครับได้เลยพี่แม่หยาชวนมาใครอยากเรียนเสาร์อาทิตย์นี้นะครับใกล้แล้วนะครับสอนสดสองวัน อ่าสอน สี่สิบห้านี้วันเสาร์นะครับเริ่มบ่ายโมงนะครับจบตอนไหนไม่รู้นะครับ เหมือนไลฟ์สดนี่แหละตั้งใจสองตั้งใจชั่วโมงหนึ่งไปสามสี่ชั่วโมงทุกวัน นะครับแต่ว่าความรู้ให้แน่นๆแน่นอนนะครับให้รู้ว่าจุดไหนเป็นอะไรนะครับยังไงมันมีหลักสูตรคือคำว่าสอนน่ะมันจะมีการเรียงลำดับอยู่แล้วแต่ว่าเวลาพี่ๆมาดูในไลฟ์สดเนี่ยมันเกิดกับสถานการณ์จริงใช่ไหมผมพูดเรื่องโซนบ้างพูดเรื่องแรงบ้างพูดเรื่องอะไรบ้างมันเป็นการ มันเป็นการไม่ได้เรียงอ่ะนึกออกไหมมันไม่ได้เป็นการเรียงจากระดับสมองของคนที่จะรับความรู้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะตามลำดับตาม step แต่ว่าอันนี้มันเป็นการเหมือนเก็บความรู้ทีละจุด แล้วค่อยเราเราค่อยเอามาตกผลึกมันเหมือนเป็นการเก็บจิ๊กซอว์เอ้ยวันนี้เขาสอนเรื่องโซนไว้เก็บไว้ก่อนว่าโซนดูอย่างนี้อ่ะ ไอ ดี เอ็ม ดูอย่างนี้เว้ยแรงดูอย่างนี้เว้ยแล้วเราค่อยมาตกผลึกใช่ป่ะนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนมันจะมีอะไรที่แบบเรียงไปตาม step อ่าทุกคน ที พี แล้วยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วยยินดีกับกำไรด้วยนะครับยินดีกับกำไรด้วยนะครับ อ่าจุดนี้มีการเคลียร์อย่างที่บอกว่ามีการเคลียร์ เอส แอล นะครับแล้วก็กลับเข้าไปในโซนเทรดได้เห็นไหมอันนี้คือเป็นการตกผลึกอีกท่าหนึ่งได้เห็นไหม เห็นไหมว่าเนี่ยเวลาเราอยู่กับมันทุกวันเราจะเราจะเขาเรียกว่าอะไรเราจะเกิดการตกผลึกหรือว่าเก็บความรู้แต่ละแต่ละท่าแต่ละท่ามาเนี่ยแหละอืมประมาณนี้นะครับความหมายของมัน นะครับอ้าว S supply เอาไม่อยู่ด้วยนะ supply เอาไม่อยู่ด้วยนะ ขึ้นไปทำไมอ่าทำ high ใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็น swing high แล้วมีการเคลียร์ ไอ ดี เอ็ม มาแล้วนะครับ เห็นไหมว่าครับว่าถ้าเราถ้าเราไปเข้า buy ตาม ไอ ดี เอ็ม เป็นไงครับขาดทุนถูกไหมครับ ไอ ดี เอ็ม คือเป็นตัวที่ไว้กรอง high แล้วก็เป็นตัวที่ไว้เคลียร์สภาพคล่องนะครับเป็นตัวดักรายย่อยนะครับ พี่แม่หยาสวัสดีค่ะไกลก็จะได้อ๋อจะได้เรียนแล้วใช่ไหมครับใช่เลยเสาร์อาทิตย์นี้นะครับใครสนใจพิมพ์เลขเก้าเนี่ยแอดบ้านเขียวมาที่อันนี้นะครับแล้วก็พิมพ์เลขเก้าได้เลยครับระบบจะเด้งให้แล้วก็ทำตามระบบได้เลย อ่าค่าเรียนวันละร้อยเองครับห้องเรียนนี้อยู่ด้วยกันหนึ่งเดือนนะครับเรียนด้วยกันหนึ่งเดือนเต็มนะครับ วันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเป็นการไลฟ์สดในกลุ่มปิดแต่ถ้าใครไม่ได้ไม่ทันก็คือสามารถดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าเราจะอยู่ในกลุ่มกันเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆอ่าค่าเรียน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็คือตกวันละร้อยนะครับเลี้ยงกาแฟผมวันละแก้วแค่นั้นเองนะครับแล้วเอาความรู้เนี่ยไปทำกำไรต่อนะครับบางคนที่ลงเรียนไปแล้วเนี่ยสังเกตหลายคนแทบจะทุกคนแล้วมั้งเนี่ยได้ค่าเรียนคืนหมดแล้วที่ลงไป สองพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับ อยู่หน้าไลฟ์สดเนี่ยทำกำไรผมเห็นได้เป้ากันทุกวันเลยนะครับ ใช่ พี เอ็ม ที มัน sweep เคลียร์เมาถูกไหมถูกไหมที่บอกว่ามันเป็นเห็นไหมผมตีไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็น liquidity ถูกไหมครับเนี่ยกรณีหนึ่งที่อธิบายก่อนหน้านี้เลยเนี่ยใครดูย้อนหลังลองดูเนาะว่าเออถ้ามันถ้ามันลงมาเนี่ยถ้ามันมีไส้กลับเข้าไปในโซนเนี่ยสามารถยังเทรดได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าเสียของนะครับ อ่า ที พี หนึ่งต่อหนึ่งตามระบบครับพี่สาวุธนี่วันนี้ ที พี หลายรอบแล้วนะ เป้าเท่าไหร่เนี่ย อ้าวมี พี เอ ที่ใช้ในการ follow buy ได้ด้วยนะครับ มี พี เอ ที่ใช้ในการ follow buy ได้ด้วยนะครับ แสดงว่าน่าจะมีแรงนะครับ น่าจะมีแรง จริงๆไม่น่ามี supply นี้ให้เราหลอนเลยเนาะ มันหลอนจริงๆนะแล้วมีโอกาสที่มันจะผลักลงไปได้ <coughs> โอเค พี่กดติดตามหน่อยนะครับ แท่งเทียนเศรษฐีนะครับ ทั้ง บ้านแดงด้วย เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ย ผมจะเอาไปลงที่บ้านแดงย้อนหลังนะครับ เก็บความรู้กันได้เต็มๆนะครับ ขอบคุณพี่ไม้นะครับ พี่ก๊อตนะครับ อ่า พี่สโน อันนี้ ที พี แล้วก็ให้ของขวัญใช่ไหมครับ <laughs> นี่พี่ติกรบอกว่ายังไม่ถึงวันเรียนยังได้กำไรเลยครับ เห็นไหมสามลงทุน สามพัน ง่ายๆเลย ได้ความรู้ไปหาเงินได้ไม่สิ้นสุดนะครับ ลงทุนกับตัวเองดีที่สุด ลงทุนกับความรู้ดีที่สุด เงินมากับความรู้นะครับ โฟกัสอย่างเดียว เลือกแล้วโฟกัสนะครับ อย่าจับฉ่าย เลือกแล้วตัดสินใจนะครับ เลือกแล้วทำซ้ำนะครับ โฟกัสทำซ้ำแล้วจะชำนาญ เมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ชำนาญหรือผู้เชี่ยวชาญ เงินจะไหลเข้ามาครับ เงินจะไหลเข้าหาผู้เชี่ยวชาญครับ โดน เอส แอล แล้วเด้งขึ้นเลย อ้าว พี่วาซาบิ <laughs> พี่วาซาบิไม่ได้เข้าตามแผนที่ผมบอกเหรอ ว่าถ้ามันอาจจะเป็นไส้ได้นะอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเราเราเราเสี่ยงที่จะเข้าไปแล้วตั้ง เอส แอล ข้างใต้ แต่ว่ามันเกิดทางนี้เราสามารถที่จะเข้าตามได้นะ อันนี้เอาไว้เป็นอ่าครั้งหน้าแล้วกันเนอะแบบว่าโอกาสหน้าถ้าเราเจอแบบนี้เนาะเราก็จะได้แบบ อ่ะโอเค เราสามารถที่จะพลิกได้ดูสถานการณ์ได้ นะครับ ขอบคุณที่สอนให้รู้จักรอค่ะ ยินดีครับพี่ เอ พี พลังบวกใจฟูจัดเลย โอเค ได้ครับ ยินดีครับ